สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ทริปวันนี้นะครับ ผมก็ มา ในทริปของ เรียกว่าอะไรนะเนี่ย วัด ตัวสวิตช์ จ่ายไฟให้วาล์วนะครับ ของบอร์ดเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ ก็มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับใน ครับ ทั้ง ครับจะมี และตัวใหญ่นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ การวัดอุปกรณ์ในบอร์ดนะครับ ว่า ดี เป็นยังไงเสียเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราวัดกรณีเสียก็คือมันช็อตนะครับไออุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนี่นะครับ มี ตัว เล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ อาการเสียก็คือมันช็อตนะครับ แล้วก็บางตัวไม่ช็อตแต่ว่า ไม่ on ตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะครับ ช็อตก็คือวัดแล้วจะขึ้น0โอห์มนะครับตัวนั้นไม่ต้องสาธิตให้ดูเนาะการช็อตก็คือเหมือนกับมิเตอร์มา zero หากันเวลาวัดมันก็จะช็อต กับขากับด้านก็ขึ้นตลอดขึ้นทั้งหมดก็อาการนั้นก็คือช็อตนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาวัด ในบอร์ดนะครับ ก็คือ ว่า มันถ้าปกติมันจะขึ้นแบบไหนยังไงนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีมิเตอร์นะครับ แล้วก็สายไฟแดงดำแล้วก็อีกสีหนึ่งสีอะไรก็ได้นะครับ ก็วันนี้จะเป็นทริปตัวใหญ่นะครับทริปตัวใหญ่นะครับเราวาดรูปไว้ให้นะครับ ก็มีอยู่ 3 ขานะครับ เริ่มมาเลยนะครับ ก็ ขาที่1นะครับ ขาที่ 1 ก็คือให้ไปต่อกับ สายสีดำของมิเตอร์นะครับ ขาที่ 1 นี่นะครับ เนี่ยครับขา1นะครับ ต่อสายสีดำนะครับของมิเตอร์นะครับ ขาที่2นะครับเส้นประนี้ก็คือนะครับ ขาที่ 2 หรือว่าเราจะบัดกรีตรงตัวถังก็ได้นะครับ กับขา 2 ก็คือขากลางนะครับ กับตัวถังก็คืออันเดียวกันนะครับ สายแดงของมิเตอร์นะครับ บัดกรีเข้าขากลางนะครับ ขาที่2นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งใช้สีอะไรก็ได้นะครับ ขาที่3นะครับ ขาที่3ขาที่ 3 ก็คือ ตอนนี้เราใช้สีเขียวนะครับ เราจะมาดูการทำงานของเขานะครับ ว่าอุปกรณ์ตัวนี้เขาทำงานยังไงนะครับ นี่นะครับ ต่อตามรูปแล้วนะครับ มิเตอร์ให้ตั้งคูณ1นะครับ คูณ1คูณ10ได้นะครับ คูณ1คูณ10ได้อยู่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ต่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราไม่มีปากคีบนะครับ เราเลยต้อง ใช้ พันเอานะครับ ถ้าปากคีบมันก็จะง่ายนะครับ นี่นะครับตามนี้นะครับ เราก็จะเริ่ม ดูการทำงานของเขาเลยนะครับ ก็ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับชั้นที่3ไม่ได้ต่อกับอะไรนะครับชั้นที่3ไม่ได้ต่อกับอะไรนะครับ นี่นะครับ แดงเข้า1นะครับแต่ไม่ใช่นะครับ ดำ เข้า1นะครับแดงเข้า2นะครับขา3ว่างนะครับ แล้วก็ มิเตอร์นะครับก็คูณ1นะครับตั้งที่คูณ1นะครับตอนนี้นะครับ มาดูนะครับการทำงานของเขาก็คือ ตอน ที่ เราติ๊กนะครับ เราติ๊กขาก็คือมันจะต้องขึ้นค้างนะครับก็คือในสภาพปกติคือตัวดีนั่นเองนะครับผมเอาสายสีเขียวนี่นะครับไปเคลียร์กับขาที่ 2ก็คือขากลางนะครับแล้วก็ปล่อยครั้งหนึ่งนะครับแตะแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ นี่นะครับ แตะแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับก็คือเข็มจะ ค้างอยู่นะครับแบบนี้ถือว่ายังดีนะครับยังถือว่าอุปกรณ์ตัวนี้ยังดียังปกตินะครับถ้าเขี่ยแล้วไม่ขึ้นนะครับหรือว่าขึ้นแล้ว ลงทันทีนะครับขึ้นแล้วต้องไม่ค้าง ขึ้นแล้วถ้าไม่ค้างก็คือเสียนะครับก็คือตัวดีสภาพปกติตัวดีเลยต้องขึ้นค้างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับติ๊กอีกครั้งนึงครับเอาขาที่3ไปติ๊กขาที่2นะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ ปั๊บมานี่คือตัวที่ดีนะครับ ต้องค้างนะครับถ้าขึ้นแล้ว ลงนะครับแสดงว่าเสียนะครับหรือว่าไม่ขึ้นเลยก็ถือว่าเสียมันอาจจะเสียในลักษณะขาดนะครับ ลักษณะขาด ประมาณนี้นะครับวิธีเช็คในบอร์ดนะครับเพราะว่าบางที การถอดออกมาวัดข้างนอกก็วัดยากนะครับวัด นะครับแล้วก็บัดกรีสายแล้วก็มาลองแบบนี้ได้เลยนะครับลองแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองที่คูณ10ให้ดูนะครับตอนนี้คูณ1นะครับเมื่อกี้นี่นะครับต่อไปคูณ10นะครับ คูณ10คูณ10ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าขึ้นเท่าไหร่เราไม่ต้องไปสนนะครับขอให้มันขึ้นค้างนะครับ ขึ้นแล้วค้างมันจะขึ้นกี่โอห์มอะไรก็ แล้วแต่เขานะครับก็ถ้าขึ้นให้ค้างอย่างเดียวนะครับพูดง่ายๆไม่ต้องไปดูตัวเลขว่าค้างที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องไปดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับการตรวจเช็ค อุปกรณ์ สวิตช์จ่ายไฟให้วาล์วนะครับ นะครับผมจะเป็น AC line นะครับตัวนี้เป็น AC สวิตช์นะครับเป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับนะจ่ายไฟให้วาล์วนะครับตัวทริปนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เดี๋ยวตัวเล็กเดี๋ยวทำไว้อาจจะทำให้ดูใน EP 2 นะครับตัวนี้จะเป็น EP 1 นะครับของทริปตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับก็คือประมาณนี้นะครับการวัดอุปกรณ์ในบอร์ดนะครับโดยไม่ต้องถอดออกมาวัดด้านนอกนะครับเพราะมันเป็นชิปค่อนข้างจะถอดยากนิดหนึ่งนะครับถอดไม่ดีลายปริ้นขาดเสียหาย ใช้ความร้อนมากเกินอุปกรณ์เสียหายนะครับจากอะไรที่จะ ยังดีอยู่กลายเป็นเสียเลยอันนี้มันก็เสีย ค่าใช้จ่ายในการซื้ออะไรอีกนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยในการซ่อมนะครับเรื่องการใช้หัวแรงการบัดกรีนะครับ ก็โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริป วัดอุปกรณ์นะครับสวิตช์จ่ายไฟให้วาล์วนะครับของบอร์ดซัมซุงนะครับ เป็นทริปตัวใหญ่นะครับของอุปกรณ์ตัวใหญ่นะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมต่อท้ายนะครับเดี๋ยวเราเจอ EP 2 นะครับในคลิปของตัวเล็กนะครับผมตัวเล็กนะครับโอเคนะครับผมก็ขอขอบคุณครับ